Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ เกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตำราแห่งการฟาร์มยังไงให้ไวและปิดเกมให้เร็วของ carry ได้ทุกคนเลยนะ โดยเฉพาะฮีโร่ตัวนี้ครับ Luna นะครับ เป็นฮีโร่ carry ที่ถ้ารวยเมื่อไหร่เนี่ยบ้านละลายทั้งบ้านนะฮะ และผู้เล่นคนนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะ พูดถึงการฟาร์มให้ไวเนี่ยต้องคนนี้นะ EG.Arteezy นะครับ carry ระดับยอด top ของโลกที่แฟนคลับติดตามมากมายนะฮะ เรามาดูเกมนี้ที่ทุกคนก็จะเห็นแล้วแหละว่าความยาวคลิปเนี่ยมันสั้นกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเกมนี้เนี่ยแบกอย่างโปรของจริงนะและผมมั่นใจว่ามันเล่นง่ายพอที่ carry มือใหม่ทุกคนสามารถเล่นตามได้นะฮีโร่ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า EG.Arteezy ครับเล่น Luna ไว้แบบแบกอย่างโปรในเกมนี้ยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ช่วงขายของตอน creep เดินนะฮะ เราเป็น carry เราสามารถแอบเดินมาแย่ง rune ฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะตรงนี้นะฮะ ก็ขอขายระบบ Membership ของลาก่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบ member ของเราเนี่ยก็มีคนสมัครเข้ามามากมาย ยอดเนี่ยแตะ new high ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็น member จริงๆนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่อสีเขียวที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ใครที่เป็น member เนี่ยก็มาประกาศตัวเองในคอมเมนต์ได้นะฮะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ลิงก์สมัครเนี่ยก็จะอยู่ที่ข้างล่างใต้คลิปหรือว่าปุ่มจอยเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาสนับสนุนลาก่อยในการทำคอนเทนต์แบบนี้ได้เลยนะครับเลเวลหนึ่งครับ Arteezy เจอเลนกับ Necrophos และก็ทักซ์นะฮะ มีการกด Lucent Beam ครับ skill หนึ่งลัด creep ไปก่อนครับ skill หนึ่ง Luna Lucent Beam เนี่ยก็เป็นการเรียกลำแสงพระจันทร์มาจากฟากฟ้าทำ damage เป้าหมายนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็น skill ที่เรียบง่ายสุดๆนะแค่นี้เองครับ เปี้ยงเข้าไปที่เป้าหมายนะครับ stun นิดหน่อยแบบหัวกระตุกให้พองามนะครับให้มันดูไม่ได้เป็น skill damage อย่างเดียวนั่นเอง ซึ่งช่วงต้นเกมเนี่ย skill นี้เนี่ยใช้ mana ไม่เยอะและ cooldown ก็ไม่เยอะ สามารถกดลัด creep ได้นะฮะ แล้วก็กดตอดหัวฮีโร่ก็ได้เช่นกันนะแต่แน่นอนเราเป็น carry เราจะเน้นลัด creep มากกว่านะ Luna เนี่ยก็เป็น carry ที่ stat เริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ คือเลือด หกร้อยแปดสิบ แล้วก็ armor ถึง เจ็ด นะครับ อันนี้คือ Arteezy ออกของเป็น slipper แล้วก็กิ่งไม้ สาม อันด้วย มันก็เลยบวก stat ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มันสามารถสดกับตัว offlane ได้หลาย ๆ ตัวนะ อย่าง Necrophos เนี่ยก็ดูจะไม่มีปัญหานะ เวลาเรามี armor เยอะเนี่ยสิ่งที่ดีคือฝั่งตรงข้ามจะตอดเราไม่ค่อยลดด้วย แล้วโจทย์นี้ครับเลเวลสองครับ Arteezy ครับกด Lucent Beam ใส่ทักและรุมตีทักกับ Winter Wyvern ครับ โอ้โหแต่ตัวเองก็โดน tag team รุมตีเกือบตายเหมือนกันนะครับ Arteezy อัพ skill สาม Luna Blessing มา ซึ่ง skill นี้เนี่ยเป็นออร่าบวก damage และบวก vision ให้ตัวเราเองในช่วงกลางคืนนะ skill Luna Blessing เนี่ยความเจ๋งของมันคือมันบวก damage ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบวกเป็นเลขเลย มันเลยทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ย skill Luna Blessing มีผลเยอะนะครับ ถ้าเราอัพมา สอง แต้มเนี่ยมันโบนัส damage สิบห้า ให้เราและเพื่อนเรา ซึ่ง สิบห้า จาก หกสิบ เนี่ยมันคิดได้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็เหมือนกับเราได้ aura damage สูงมากอะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงต้นเกม ให้กับเราแล้วก็ support เราในการรุมตบศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่งความที่เดี๋ยวนี้เนี่ย skill สาม Luna Blessing เนี่ยมันดีในช่วงต้นเกมทำให้การอัพ skill ของ Luna เปลี่ยนไป สมัยก่อนเนี่ย Luna เนี่ยก็จะชอบอัพ Lucent Beam เยอะๆหน่อยนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ย Lucent Beam มันใช้ last creep ได้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอไอ้ Luna Blessing มันดีขึ้นเนี่ยเราก็เลยต้องชั่งน้ำหนักว่าในช่วงยืนเลนเนี่ยเราต้องการ damage เวทหรือเราต้องการ damage กายภาพนะครับเราต้องการรุมตบฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า คือถ้าเรามี support ที่แบบมันตีดีๆหน่อยอะอย่างเกมนี้เนี่ย Arteezy ครับอัพ skill สามขึ้นมา สอง แต้มนะครับ Winter Wyvern ครับโดน tag team รุมตบมาจากนี้โดน first blood ไปก่อนนะครับ แต่การอัพ skill แบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่า Arteezy เนี่ยต้องการ damage จากการตีธรรมดามากกว่า และจังหวะที่เขารุมตบเป้าหมายกับ Winter Wyvern เนี่ยก็จะรีด damage ได้มากกว่าการที่เขาอัพหนึ่งขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนั่นเองนะคือ cooldown มันเท่าเดิมไง ถ้าเกิดจะใช้หนึ่ง last creep เนี่ย ก็อัพไว้แค่หนึ่งก็พอนะครับและอีกอย่างหนึ่งของการอัพ skill Luna ในแผนนี้เนี่ยคือเราจะอัพ skill สองไวขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยบางที Luna ก็อัพหนึ่งเต็มก่อนแล้วค่อยอัพสองตามมาอะไรเงี้ยนะแต่ว่า Luna patch นี้เนี่ยดูมาแล้วจากโปรหลายคนนะคืออัพ skill สองเร็วมากนะครับคือเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเนี่ยอัพสองเต็มแล้วนะครับ ulti เราไม่อัพนะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมถึงอัพ skill หนึ่งไว้น้อยๆได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย Lucent Beam เนี่ยอัพไว้แค่หนึ่งหรือสองก็พอครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลสามเองนะ Arteezy มี Glove of Haste มาแล้วครับกับ Magic Stick ครับเริ่มตี creep ป่าได้นิดหน่อยแล้วนะครับโดนทักไล่ตีมา คือเมื่อกี้เนี่ยพอ creep lane มันดันไปไกลเนี่ย Arteezy ก็ไม่เดินตาม creep lane ไปเพราะว่าอันตรายจะโดนทักไล่ตบตายเอา ก็มีไปตี creep ป่าเล็กๆนะครับ แล้วก็กลับมา last creep lane ในป้อมนะครับ อยู่ในป้อมเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะถ้าฝั่งตรงข้ามจะมาฆ่าเราเนี่ยเขาก็ต้อง dive ป้อมเข้ามาซึ่งอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมีป้อมเป็นเพื่อนช่วยตี การซื้อ Glove of Haste เนี่ยก็น่าสนใจมาก ปกติ Luna เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ออก Wraith Band นะ ออก Wraith Band สองอัน สามอันอะไรเงี้ย แต่ patch นี้เนี่ย Wraith Band เนี่ยแทบไม่มีใครออกแล้วครับ เป็นไอเทมที่ค่อนข้างไม่คุ้มกับราคาและ Wraith Band กับ Bracer นะ Null Talisman เนี่ยยังฮิตอยู่สำหรับสาย INT แต่ว่า Wraith Band สำหรับสาย AGI เนี่ยไม่ค่อยละ อย่าง Luna เนี่ยอยากตีไวขึ้นก็ไม่ต้องออก Wraith Band ก็ซื้อ Glove มาเลยเอาง่ายๆ แล้วก็ค่อยขึ้นเป็น Power Treads ต่อเลยนะ ก็คือไอเทม stat ช่วงต้นเกมเนี่ยมีความจำเป็นน้อยลง เพราะว่ามันมีไอเทมราคาถูกชิ้นอื่น ที่ให้ในสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยเลนก็ไม่ได้ดีมากนะ ถ้าดู net worth เนี่ยก็จะไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วถ้าดู last hit เนี่ยก็จะไม่ได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่า Luna เนี่ยไปยืนลึกมากไม่ได้ คือไปยืนกลางเลนไม่ได้ จะโดนทัก snowball เข้ามา tag team ตายเลย เพราะว่าเราเนี่ยไม่มี skill หนีเลย แล้วเราก็ไม่สามารถ สู้ damage กับทักที่กด tag team ได้นะ Arteezy ในช่วงต้นเกม ห้า นาทีแรกเกมนี้เนี่ย เล่น passive มาก ๆ เลยนะเนี่ย Lucent Beam last creep เอา แล้วก็ last creep ที่มันดันเข้ามาในป้อมเท่าที่ได้เลยนะ ก็คือเนี่ย score creep ยี่สิบสอง ตัว น้อยที่สุดในตัว core ทั้งหมดนะ อันนี้คือการปรับสไตล์การเล่นตามเลนฝั่งตรงข้ามนะ ทักซับเข้ามา dive ป้อมแล้วเปิด Ice Shard ขังมาค่อนข้างหิวเจ้านี้ Arteezy ครับหนีไม่ได้ครับก็เลยยืนแลกตีไป อันนี้คือพลังของ skill สาม Lunar Blessing เริ่มมาแล้วคือ Winter Wyvern ช่วยไล่ตบด้วยนะทักเกือบตายไปเองครับ Arteezy ครับ Lucent Beam รัวๆครับเจ้านี้แล้วตีสวนทักจนตายไปเลยนะเนโคโฟสเลือดเต็มอยู่เลยครับแต่โดนป้อมช่วยตีครับ Lucent Beam อัดหัวด้วยครับป้อมตี damage เยอะมากและตายคู่ Winter Wyvern double kill ครับ เจ้าวันนี้สวยมากครับแต่มันก็เกิดจากข้อผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามคือเขาพยายาม dive ป้อมนะแล้วก็ Arteezy เนี่ยเล่น safe มากในป้อมจนแบบทักมันไม่มีจังหวะเล่นอ่ะทักมันก็เลยเฮ้ยลองวะจังหวะ dive ป้อมแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเสียดายอย่างเดียวช็อตนี้คือ Luna ไม่ได้ kill เลยนะครับ Luna ก็เลยไม่ได้เงินจากเหตุการณ์เมื่อกี้เท่าไหร่นะก็คือการเงินเนี่ยสังเกตว่าการเงินยังอยู่ล่างๆอยู่นั่นเองคือถ้าเมื่อกี้ Luna ได้ kill เนี่ยน่าจะขึ้นมาแถวๆสตอมแล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ย Arteezy ก็ยังถือว่าจนอยู่ และเขาก็ได้ power tread มาแล้วครับกับ Windlace Windlace นี่ออกมาแค่เพิ่มความเร็วในการเดินฟาร์มเลยนะ คือ Windlace นี่ก็น่าสนใจมากเป็นไอเทมชิ้นเล็กที่เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆคือมันดีตรงที่ว่ามันบวก move speed ราคาถูกนี่แหละ แล้วก็ Luna ครับมีการเดินมาเลนกลางครับผม คือสังเกตความไม่ยึดติดในเลนนะ คือถ้าไปเลนบนเนี่ยจะโดนเนโคโฟสกดซะเปล่าๆนะ คือเนโคโฟสมันเป็นตัวที่กดเลนดี แล้ว Luna เนี่ยมันไม่มีอะไรไปสู้เนโคโฟสเท่าไหร่นะ ตีแรกกันก็เจอ skill หนึ่งเนโคในระยะอะไรเงี้ยก็เจ็บอีก ก็เลยอาศัยโอกาสที่สตอมไม่อยู่มาฟาร์ม mid ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้เล่น carry เนี่ย ควรพึงคิดไว้ก็คือว่าเราสามารถไปไปแย่งเลนไหนได้บ้างเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเลนเรามันไปไม่ได้อะอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือมา mid นะครับซึ่งเอาจริงเป็นเลนที่ผมไม่ค่อยเห็น carry มาเท่าไหร่ อย่างในเกมแข่งเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อยที่แบบตัว mid เดินทำเกมและ carry เนี่ยมาแอบฟาร์มแทน ซึ่งเวลามาฟาร์มเลน mid เสร็จเนี่ยข้อดีคือมันสามารถเข้าป่าต่อได้ค่อนข้างไว มีแค่ power tread อันเดียว Luna ก็ฟาร์มป่าได้เร็วมากๆแล้วครับ ด้วยความที่ armor มันเยอะเนี่ยมันเลย tank creep ป่าได้ไวครับ ไม่ต้องมีของป่าดูดเลือดด้วยซ้ำนะ ไม่ได้มีไอ้ process mask ไอเทม creep ป่าขี้โกงอันนั้นนะ ก็ฟาร์มป่าได้ไวมากๆครับ แล้วก็นี่ครับอัพ skill สอง Moonglaive เนี่ยมาเยอะมาก แล้วพอมาอยู่เลนกลางเนี่ยสตอมมาดูดไวเปอร์ให้ Luna ก็ช่วยยืนยิงธรรมดาธรรมดาไป ได้ช่วยสตอมฆ่าไวเปอร์เฉยเลยนะ คือพอมีเราอยู่เนี่ยมันเหมือนมี damage อยู่ด้วยไง แล้วนี่ครับ Luna ครับก็เลยวิ่งกลับมาฟาร์มป่าต่อ skill Moonglaive เนี่ยมันจะกระจาย damage ของเราโดยการที่เวลาเราตี creep ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะหมุนไปหาตัวอื่นต่อแล้วไอ้กงจักรเนี่ยพออัพเต็มเนี่ยมันชิ่งได้หกครั้งนะครับแล้วมันจะชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมา มันทำให้ Luna เนี่ยฟาร์มเร็วมากเลย คือ feeling เนี่ยมันค่อนข้างเหมือนเหมือนเมดูซ่าเลยนะ แต่ Luna มันไม่อึดเท่าเมดูซ่ามันไม่ได้มีโล่ mana แต่ว่าผมคิดว่า Luna อัด damage ได้มันกว่าเมดูซ่าอีก โดยเฉพาะเวลาตีบ้านนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับ Luna Arteezy ได้ Morbid Mask มาแล้วด้วย ดูดเลือดได้แล้วครับ แล้วก็ได้ไอเทม creep ป่าขี้โกงที่พูดถึงไปด้วยนะครับ ตอนนี้ดูดเลือดมันเลย ยิ่งมีดูดเลือดเนี่ยยิ่งฟาร์มป่าสบายนะฮะ คิดดูนะว่าเกมนี้เนี่ย Luna Arteezy ยืนเลนอยู่แค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับผมอยากบอกมือใหม่ทุกคนเลยนะว่า คลิปนี้เนี่ยอาจจะโฟกัสถึงมือใหม่นิดนึงนะเพราะผมคิดว่ามือเก่าเนี่ยเรื่องฟาร์มเนี่ยน่าจะเป็นในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะคือไปเลนไหนก็ก็ทำตัวเป็น carry ได้นะเล่นฮีโร่ที่มันเก่งตามไอเทมเนี่ยสามารถเล่นแบบนี้ได้หมดไม่ใช่แค่ฮีโร่ตัวนี้นะสมมุติเราเล่น Luna เราไป offlane อย่างเงี้ยหรือเราไป mid ไปเลนไหนก็ได้สามเลนเนี่ยห้านาทีเราออกจากเลนมาแล้วก็เล่นแบบเนี้ย ได้ทันทีนะครับ อยากให้ดู pattern การฟาร์มด้วยนะคือเป้าหมายในการฟาร์มของเราเวลาเดินฟาร์มป่าเนี่ยคือเราจะฟาร์ม creep Ancient ให้ได้ทุกนาทีนะครับ carry ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ แปดเก้า นาทีเนี่ยถ้าเกิดออกไอเทมถูกแล้วก็ไม่ได้แบบของน้อยเกินไปเนี่ยจะฟาร์ม creep Ancient ได้แล้วนะ creep Ancient คือ creep กลุ่มนี้นะที่กำลังตีอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็ของฝั่ง Radiant เนี่ยก็คืออยู่ตรงข้ามกันพอดีมันจะเป็น creep ที่ได้เงินเยอะที่สุดในเกมนะครับเนี่ยครับ Arteezy ครับเดินมาฟาร์ม Ancient แล้วฟาร์ม creep กลุ่มนี้พอดีเป๊ะเลยในก่อนสิบนาทีครับที่จะรอ creep เกิดต่อและ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถทำนี้ได้นะยิ่งโดยเฉพาะในมือใหม่เนี่ยในในในห้องที่มือใหม่มากๆเนี่ยสิบคนเนี่ยเรื่องตำแหน่งเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะไม่ต้องยึดติดว่าเราเล่น carry mid lane หรือ offlane หรือแม้แต่ support ไม่ต้องยึดติดเลยนะถ้าป่ามันว่างเนี่ยเราฟาร์มได้นะคือเล่น offlane อ่ะเล่นเสร็จห้านาทีวิ่งเข้าป่าแบบ Arteezy เกมนี้ก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเลนก็ไม่มีอยู่จริงเหมือนกันครับตอนนี้ Arteezy ครับเดินวนลงมาครับสิบนาทีได้ Mask of Madness แล้วครับ Mask of Madness เนี่ยหลักการเดียวกับเมดูซ่าเลยครับคือกดให้เราวิ่งเร็วขึ้นตีไวขึ้นนะเพื่อฟาร์ม creep ให้ได้มากขึ้นนั่นเองนะมีการวิ่งทะลุมาถึงป่าศัตรูนะครับเนี่ยมาฟาร์มป่าศัตรูสองสามกลุ่มเลยนะเลยมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็วิ่งวนกลับไปนะ แล้วระยะเวลาที่วิ่งวนกลับไปคืออะไรคือวิ่งวนกลับมาให้ทัน creep Ancient พอดีนะคือเราจะไม่ให้เกินสิบเอ็ดนาทีเพราะว่า คือถ้าเราไม่ฆ่า creep กลุ่มนี้ก่อนมันเกินใหม่อะเท่ากับว่าเราเสีย creep Ancient ไปกองหนึ่งนึกออกปะคือเหมือนเสียความคุ้มค่าไปกองหนึ่ง เพราะฉะนั้น Arteezy ครับวางแผนให้เดินกลับมา stack Ancient ตรงนี้แบบพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ฟาร์มกลุ่มล่างไปแล้วด้วยนี่ครับ stack มาปุ๊บมีไอ้ Mask of Madness แล้วก็ฟาร์มสบายครับ up สองเต็มสามเต็มตี creep Ancient แป๊บเดียวตายหมดแล้วมีดูดเลือดด้วยโอ้โหอย่างชิล ยิ่ง rank ต่ำๆเนี่ยคุณไม่มีทางโดนบุกป่าตอนสิบเอ็ดนาทีนะครับโอกาสน้อยมากนะครับคือส่วนใหญ่ยังอยู่ตามเลนกันอยู่เลยนะหรือไม่อย่างมากก็ฆ่ากันแค่ในเลนแถวๆป้อมเนี่ยโอกาสโดนบุกป่าน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าการบุกป่าเนี่ยบางทีมันต้องมีการสื่อสารกันนิดนึงแบบการ ping วิ่งเข้ามาหรือแบบคือมันต้องมีคนนำอ่ะในการบุกป่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันไม่มีไงหรือไม่อย่างมากก็อาจจะมีตัว mid มาตัวเดียวซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการ solo queue ในเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะถ้าเกิดแบบเราไม่ได้จนมากขนาดนั้นอ่ะ ตอนนี้เนี่ย Arteezy นี่เริ่มรวยขึ้นมาแล้วสังเกต net worth นะตอนแรกอยู่อันดับหกนะตอนนี้ขึ้นมาอันดับสองแล้วโดยที่ไม่ได้โผล่ไปในเลนเลยนะ คือเอาจริงคลิปนี้เนี่ยที่อยากจะเน้นตลอดคลิปคือการฟาร์มให้ไวมันมันไม่ได้ยากถ้าเกิดแบบเรารู้รู้วิธีอะนะ เนี่ยครับวิ่งฟาร์มแบบยับยับเลยนะ พอได้ Madness เนี่ยทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นนะทีนี้เนี่ยพอมันเร็วขึ้นเนี่ยเราจะเคลียร์จำนวนกลุ่ม creep ได้มากขึ้นครับ Arteezy เนี่ยสามารถเดินเลยขึ้นมาในป่าด้านบนของตัวเองได้ครับแล้วก็เริ่มใช้ Lucent Beam ช่วยเพื่อดึง creep อีกกลุ่มมารวมกันและให้มันโดนไอ้ Moonglaive เนี่ยกระจายให้ทั่วถึงนั่นเองนะนี่ครับแล้วมีการใช้ Quelling Blade ครับ Quelling Blade นี่ก็พิเศษนะเพราะว่าปกติเนี่ย คือถามว่าตัวตีไกลออกคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มมากนะได้ damage แค่หกเองแต่ว่ามันตัดต้นไม้ได้ไงแล้ววิธีการตัดต้นไม้เนี่ยทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นอีกเพราะเราสามารถตี creep จากจุดที่ปกติแล้วเนี่ยมันตีไม่ได้ครับมันคือมันติดต้นไม้นั่นเอง Arteezy ครับมีการวิ่งมาเคลียร์เลนบนด้วย เคลียร์เลนบนเนี่ยก็ยิ่งดีสำหรับทีมเขาอีกเพราะว่ามันก็กดดันให้คนมากัน space ด้านป้อมบนด้วยนะคือปกติแล้วเนี่ยเล่น carry อย่างเงี้ยเราจะสิงอยู่ที่ตรง Ancient ใช่ไหมแต่ถ้าเลนบนมันว่างแบบเนี้ยเราก็สามารถมาแทรกฟาร์มเลนได้เพราะว่าสิ่งที่ได้เงินคุ้มค่าที่สุดในเกมนี้ก็คือ creep เลนนั่นเองนะ นี่ครับแล้วนอกจากฟาร์มบนแล้วเนี่ยพอ Arteezy เห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามโผล่มาเลนล่างเยอะๆเนี่ยเขาก็มากดดันป้อมครับ Luna มียาฉะมี Madness ตีป้อมครับป้อม tier หนึ่งเนี่ยก็ละลายไวอยู่แล้วนะเมื่อกี้ตีปั๊บเดียวเกือบครึ่งหลอดแล้วนะ และหลังจากที่ไปเลนบนเมื่อกี้ไปตอดตอดแป๊บหนึ่งนะเคลียร์ creep เลนดันไปไกลแล้วก็ไปตอดป้อมนิดนึงก็วนกลับมาณจุดแถวแถวเดิมนะครับและการออก item ของ Arteezy Luna เกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าลอกไปได้เลยนะคือถ้าเป็นแบบมือใหม่หรือมือกลางๆเล่น Luna แล้วไม่รู้จะซื้ออะไรเนี่ยซื้อตามนี้ได้เลยนะก็คือ Power Treads ก่อน Windlace มาถือไว้ให้วิ่งไวๆ Mask of Madness ดูดเลือดฟาร์ม creep อย่างไวและยาฉะขึ้นเป็น Manta Style ครับเดี๋ยวจะเห็นว่า Manta เนี่ยมันโหดขนาดไหนคือ Manta เนี่ยคือที่สุดแล้วของ Luna ไม่ว่าฮีโร่บางตัวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจาก Manta ไป Second Yasha บ้างแต่ว่า Luna เนี่ยแทบจะไม่มีทางเปลี่ยนเพราะว่า Luna Manta นี่ก็คือขี้โกงมากนะครับ ฆ่า creep Ancient แบบทั้งป่าแบบเร็วกว่าเดิมอีกนะแล้วก็วิ่งมาไถ creep ป่าข้างล่างสองกลุ่มแบบหายไปเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเขาเนี่ยก็มารวมกันหลายๆคน สามสี่ คนมาทำเกมคือได้ป้อม tier หนึ่งเลนล่างของทีม Radiant ไปแล้วด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้ Arteezy เนี่ย space ในการฟาร์มเนี่ยมันขยายขึ้นไปอีกนะคือเราฟาร์มได้กว้างขึ้นอีก พอเคลียร์เลนล่างหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเหลือข้างล่างให้ฟาร์มแล้วเนี่ย warp กลับมารับ creep เลนข้างบนพอดีเป๊ะเลยนะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้ Manta Style มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขวานแยกร่างที่ว่านั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ย Arteezy ก็ยังคงเล่นแบบหนีทีมศัตรูอยู่นะแล้วก็หนีทีมตัวเองด้วยนะ <laughs> คือสังเกตว่าหนีทีมตัวเองนะคือไม่ไม่อยู่ใกล้เพื่อนเลยนะคือนอกจากเงินไวแล้วเนี่ยเวลไวด้วยมีการแอบมาตีป้อมนิดหน่อยพร้อมกับ creep รถถังครับมีตัว warp ซ้อนมาไวเปอร์ครับยิงเอตอใส่ Arteezy Manta แก้และเซนทอร์กด Stampede ให้ครับวิ่งเร็วมากออกมาได้โดน ulti ไวเปอร์อย่างเจ็บนะครับแต่ก็รอดออกมาครับแล้วก็ได้ป้อมด้วยนะเมื่อกี้ creep รถถังตีป้อมแตกนะครับ อันนี้แหละคือการเหมือนกับกดดันเล็กๆ สร้าง space สไตล์ carry ให้เพื่อนนะครับ ทุกคนสามารถเล่นแบบนี้ได้เช่นกันนะคือการออกไปตีป้อมแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วนี่ครับก็กลับมาฟาร์มป่านะครับ โอ้โห Winter Wyvern แอบ stack ไว้ให้นิดนึง น่ารักมากนะครับ Arteezy จะซื้อเป็น Dragon Lance ต่อเลย Dragon Lance แผ่นนี้เนี่ย stat ดีขึ้นด้วยนะ เพราะมันได้ buff มาช่วงหนึ่งนะครับ แล้ว Luna เนี่ยเป็นฮีโร่ตีไกลที่ตีใกล้เหลือเกิน การมี Dragon Lance เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะทำให้เราแบบตีคนถนัดขึ้นมันจะตีไกลขึ้นนะครับ และช็อตนี้ครับเผอิญฟาร์ม creep ใกล้เลนกลางพอดีครับ แล้วเพื่อนครับ fight อยู่แถวๆนี้ครับ Winter's Curse สวยๆจาก Winter Wyvern ครับ ได้ฆ่าทักไป Luna ครับ ก็วิ่งตามเพื่อนมาสักทีหนึ่งนะครับ Storm ครับพุ่งมาดูเลสเลอร์ Luna กด Eclipse อัดเลสเลอร์โดนไป สองที แต่โดน Blinding Light เด้งออกมาครับ Arteezy ครับกด Eclipse ไปแล้วไม่ได้ kill บอกกูไปแล้ว แค่นี้นะครับ ดูวินาทีที่อยู่กับเพื่อนเนี่ยน้อยมากครับ คือวิ่งมาตาม Storm มากด Eclipse พอไม่ได้ kill ปุ๊บกลับเลยนะวิ่งเข้าป่าต่อเลยนะครับ เพื่อปฏิบัติการเร่งเงินต่อนั่นเองนะครับเนี่ยใครบอกว่าจะรวยต้องฆ่าฮีโร่เยอะๆครับ ไม่ต้องครับ score kill ศูนย์ ศูนย์ assist สามก็รวยได้นะ <laughs> ก็รวยได้นะแต่เดินคุยคุย creep อย่างเดียวเลย แล้วคือเพื่อนตายด้วยนะ เซนทอร์โดนเก็บคืนตายไป แต่ Arteezy เนี่ยก็ยังคงคุยกับ creep อยู่ Storm ครับโดนฆ่าที่เลนกลางไปอีกทีหนึ่งนะการเงินทีมไดนำนิดเดียวแต่ว่า Luna นำค่อนข้างเยอะแล้วนะ แล้วก็เลเวลครับ Luna เลเวลสิบเจ็ดแล้วนะ ได้ skill ครบได้ talent สองอันแล้วด้วย มี talent บวก Lucent Beam mini stun กับ talent ลบ Lucent Beam cooldown นะทำให้ skill หนึ่งเนี่ย stun ศูนย์จุดแปด วิ และ cooldown เร็วมากด้วยนะ ให้ดูเลเวลนะ Luna เวลสิบเจ็ดนี่เยอะมากๆนะไอเลซิเลอร์เนี่ยเพิ่งสิบสี่เองไวเปอร์ก็สิบสี่นะ ไม่ได้ kill เลย เงินหนึ่งเวลก็หนึ่งนะครับ มี combo item creep ป่าดีๆครับ ก็คือไอ้ธนูนี่นะครับ Glove Bow นะเพิ่มระยะตีนะครับ กับ Dragon Lance combo กันนะครับทำให้ Luna ตัวนี้เนี่ยโจมตีระยะถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ไกลเท่าฮีโร่ตัวตีไกลโดยส่วนใหญ่ของเกมนี้แล้วนะใช้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมว่ามันชิ่งแบบมหาโหดมากนะครับ ยิ่งเราตีไกลขึ้นเนี่ย มันก็จะชิ่งมหาโหดขึ้นเช่นกันนะ และกำลังจะฟาร์ม item หลักอีกชิ้นหนึ่งต่อจาก Manta แล้วครับ นั่นก็คือ Black King Bar นั่นเองนะฮะ ความเจ๋งของ skill สาม Luna Blessing เนี่ยทำให้เรามองเห็นในช่วงกลางคืนไกลขึ้นครับ อย่างเงี้ย Luna ยืนอยู่กลางคืนอย่างเงี้ยสามารถวิ่งตาม creep มาโดยที่ศัตรูไม่เห็นได้ อย่างเงี้ย creep ไม่เห็น Luna นะ แต่ Luna เห็น creep และเห็นเลซิเลอร์ด้วยครับ กด Eclipse อัดตอน Storm เข้าพอดีเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลซิเลอร์ตายครับ รอบที่แล้ว fail รอบนี้สำเร็จนะครับ skill ulti Eclipse เนี่ยมันจะสุ่มยิง Lucent Beam ใส่ศัตรูรอบๆ แบบลงต่อเนื่องเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงจนกว่าจะหมดเวลา skill นะครับจำนวนครั้งเนี่ยตาม level skill นะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยมันจะได้ถึง สิบสอง ครั้งนะครับหมายถึงลำแสง สิบสอง ครั้ง แต่ว่าศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยโดนได้สูงสุด ห้า ครั้ง เมื่อกี้เนี่ยเลซิเลอร์โดนไปเต็มๆเลย สองสาม ครั้งก็ตายแล้วนะ เพราะ Lucent Beam เนี่ยมันครั้งละ สามร้อย สาม ครั้งก็ เก้าร้อย แล้วยังไม่รวมที่เราตีธรรมดาเสริมไปด้วยนะครับ แล้วพอได้ฆ่าเสร็จปุ๊บก็เดินกลับเข้าป่าฟาร์มเหมือนเดิม และจะเห็นว่าการเงินเนี่ยเริ่มไวขึ้นอีกแล้วครับ เพราะอะไรเพราะเขามีแมนต้าแล้ว การมีแมนต้าเนี่ยทำให้เราสามารถส่งร่างปลอมออกไปช่วยเราฟาร์มได้อีกครับ เพราะร่างปลอม Luna เนี่ยมันมี stat ที่ดีมากจากแมนต้าจาก Dragon Lance จาก Power Treads และมันมี skill สองตีกระจายตีชิ่งได้ครับ ร่างปลอม Luna เนี่ยเคลียร์ creep ไปได้ไกลมากๆ และช่วยเราฟาร์มได้ดีสุดๆ จนตอนนี้เนี่ยแป๊บเดียวจริงๆนะใกล้จะได้ บี เค บี แล้วคือไอเทม Luna เนี่ยมันจะมาไวขึ้นเรื่อยๆจากชิ้นแรกชิ้นสองชิ้นสามมันจะไวขึ้นเรื่อยๆเพราะเราเก่งขึ้นนะครับ แต่ Arteezy ครับก็ยังคงไม่ออกไปจากป่าจนกว่าจะได้ Black King Bar นะครับ creep ป่าเกิดปุ๊บยิง creep ต่อทันทีครับ creep กลุ่มนี้เดินไปหา creep กลุ่มนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่จุดที่ยิงสองสามที creep ตายหมดแล้วแล้วก็ดีครับเปิดแมนต้าวิ่งไปดู map นะครับนี่ครับเป็นกลยุทธ์ขั้นสูงแล้วนะครับแมนต้าวิ่งไปดูโรชานตัวจริงวิ่งมาดันเลนแมนต้าอีกตัวหนึ่งวิ่งมาดูในป่าด้วยครับ โอ้โหแล้วดันเลนบนไปเนี่ยเยอะมากครับและเอา Illusion Deny Bounty Rune ทิ้งด้วยทีม Radiant ครับตอนนี้พยายามเอาโรชานครับและแลซิเลอร์ครับเก็บ Aegis ไปได้ครับ Arteezy รู้ตัวดีว่ายังไม่ถึง timing นะถึงเงินจะนำแต่ก็ยังไม่ชวนเพื่อน fight แต่อย่างใด เดี๋ยวนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ย Manta Style ได้ buff คือทำให้ cooldown เวลาฮีโร่ตีไกลใช้เนี่ยมันน้อยลงนะปกติฮีโร่ตีไกลก่อนหน้านี้เนี่ย cooldown สี่สิบห้า วิแต่ patch เจ็ดจุดสองเก้าเนี่ยลด cooldown เหลือ สามสิบ วิครับ Luna เนี่ยก็คือแมนต้าดัน creep lane ได้ตลอดเลยนะ แล้วจังหวะนี้ครับมี fight เกิดขึ้นในป่าใหญ่ตรงนี้ครับ Arteezy ครับเอาตัวจริงเดินดันป้อมเลยครับนี่ครับ คือเรา split ดันได้ตลอดเวลาแบบนี้ครับฮีโร่ศัตรูเริ่มว้ามากันเป็นเรื่องปกตินะแต่ตอนนี้เนี่ย Arteezy โคตรรวยแถมมี Stampede จากเซนทอร์วิ่งหนีออกมาด้วยความเร็ว ห้าห้าศูนย์นะรอดออกมาได้อีกแล้วนะโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยแล้วสตอมตามมาแล้วครับพุ่งมาอย่างไกลใบเลยซิเลอร์ครับพุ่งตามมาดูดครับ Arteezy เดินมา Eclipse อัด combo เดิมเปียงเปียงเปียงแล้วซิเลอร์เปิดเลนกัน Eclipse ได้แต่กันการโจมตีธรรมดาไม่ได้เสีย Aegis ไปซะแล้วครับตีแรงมากเมื่อกี้เห็นมายืนยิงเน้นๆเลยแล้วพอเลซิเลอร์เสีย Aegis ก็วิ่งออกมาครับคือไม่แบบไม่ประมาทแม้แต่นิดเดียวคือเอาชัวร์ตลอดทุกครั้งนะ วิ่งออกมาเยอะมากด้วยอ่ะ <laughs> เพื่อมาฟาร์มต่อนะเนี่ยครับดึง creep สองกลุ่มมาชิ่งรวมกันทำเหมือนต้นเกมเปียบเลยไวเปอร์เดินตามมายิง Atos ใส่ Luna บอกกลัวที่ไหนอ่ะนี่อ่ะแมนต้าหลบ ulti แบบหล่อๆเป็นไงอ่ะไม่โดน ulti แล้วอ่ะไวเปอร์ Black King Bar แต่ Luna ไม่สนหรอกกูมีเหมือนกันนี่ครับยืนยิงสู้ด้วยเลยเจอทักโอรัสพันครับนี่ยืนยิงสดแล้วมันชิ่งหมดทั้งทั้ง fight นะเวลา Luna ยืนยิงแบบเนี้ยแต่พอ Arteezy เห็นฝั่งตรงข้ามโถมมาเยอะครับเปิด warp กลับบ้านเลยครับพอ Black King Bar ยังไม่หมดมันเลย warp กลับบ้านได้ไงคือมันคือเขารอบคอบจริงๆนะแล้วแบบเซนทอร์ไม่มี Stampede Winter's Curse กดไปแล้วไม่ได้ kill อะไรเงี้ยคือ skill teamfight มันเริ่มน้อยไง Luna ก็ถอยเลยนะครับ และไอเทมเทพแบบ god god ของ Luna New Meta ใน เจ็ดจุดสองเก้า ที่อยากจะไฮไลท์ในคลิปนี้ ก็คือ Aghanim Shard ครับ Aghanim Shard เนี่ยได้รับการเปลี่ยนมานิดหน่อยจากแต่เดิมเนี่ยมันเหมือนเพิ่มเวลา stun สักอย่างให้ Luna support มาเล่นได้ แต่พอคนเอาไปเล่น support เยอะไอฟล็อกปรับให้เอามาเล่น carry นะก็คือ Aghanim Shard เนี่ยทำให้ Lucent Beam เนี่ยยิงการโจมตีธรรมดาเราออกไปด้วย สอง อันในรัศมีที่ beam ลงนะ นั่นเท่ากับว่าเหมือนเราได้ตีฟรี สอง ครั้งและ cooldown มัน สองจุดห้า วิอะ นึกออกไหมซึ่งมันทำให้โจมตีจำนวนครั้งเยอะมากนะคือเราตีธรรมดาตีตีตีแล้ว beam ได้สองทีตีตีสองทีตีตีสองทีอารมณ์แบบนึกภาพวีเวอร์แต่เร็วกว่านั้นอีกอะถ้าเรา spam Lucent Beam ไปด้วยเวลา fight อะซึ่งทำให้ Aghanim Shard เนี่ยโหดมากครับคืออัตราการซื้อตอนนี้เยอะมากกับ Luna carry นะเพราะมันปั๊ม damage ได้เยอะจริงๆการจำนวนข้ามการโจมตีมันเยอะขึ้นแล้วมันก็ชิ่งทุกอันด้วยนะ ทีม Radiant ครับยังคงไล่ฆ่าฮีโร่ทีม Dire อย่างมัน score kill ทีม Radiant นำอยู่แต่ว่าเงินตามเพราะ Arteezy เนี่ยมันรวยเกินไปครับ net worth หมื่นเจ็ดพันกว่าแล้ว แล้วนี่ครับตัวจริงดันเลนบนส่งแมนต้าไปดันเลนกลางครับ Illusion Luna เก่งมากแค่ไหนดูครับเนี่ยตัด creep เลนกลางแบบยิงแป๊บเดียว creep ตายทั้ง wave เลยนะมันกระจายถึงป้อมด้วยเห็นไหมแล้วตัวจริงก็ยิง creep เลนบนกระจายถึงป้อมบนเหมือนกันแล้วยิงป้อมบนอย่างแรงแป๊บเดียวป้อมบนจะพังแล้ว ทีม Radiant ดันเลนกลาง Arteezy คนเดียวครับพังป้อม tier สองเลนบนได้แล้วนะฮะ และหลังจากเขาได้ Aghanim Shard เนี่ยอยากให้เห็นว่าเขาเล่นยังไงนะเขารู้ตัวว่านี่แหละคือ timing ของเขามาแล้วมันถึงจังหวะที่แบบกูต้อง aggressive แล้วคือจะจะเล่นฟาร์มทั้งเกมเป็น Harvest Moon ก็คงไม่ใช่นะคือถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเรารู้ตัวว่าเราเก่งโคตรแล้วเนี่ยเราก็ออกมา fight ได้แบบนี้ครับนี่ครับ Storm พุ่งมาดูด Luna ยืนยิงทักสไตล์เลยนะ เวลาเราออกมาเล่นเนี่ยเราก็เล่นตามเพื่อนเราอย่างเกมนี้เนี่ยเราก็ดูเพื่อนเราเป็นยังไงเราให้ Storm เปิดก่อนให้เราได้แล้วเราวิ่งตามไปตีหรือเซนทอร์เนี่ยก็เปิดให้เราได้เช่นกัน เรียกทั้งทีมมาซ้อนเราและเราก็ยืนตีป้อมแบบนี้ครับ นี่ครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรออกจากป่าเมื่อไหร่เนี่ยพอเรามี item ครบแล้วเราออกจากป่ามาแล้วยืนยิงง่ายๆแบบนี้ยิงยิงยิงตายยิงยิงยิง Lucent Beam ตายยิงยิงยิงและซิลเลอร์คือแบบ damage นี่น้อยกว่า Luna เยอะฮีโร่ทีม Radiant เนี่ยละลายไวกว่าเห็นปะว่ายิงยิงยิงฮีโร่ตายก็เนี่ยไม่ไม่เดินไปตี Viper ด้วยซ้ำตีป้อมอย่างนานเลยแล้วพอ Viper Black King Bar หมดค่อยมาตี Viper ต่อยิงยิงยิง Lucent Beam แล้วตีซ้ำเข้าไปสองที Eclipse อัดแล้วซิลเลอร์ด้วยแล้วซิลเลอร์เปิดเลทแต่มันจะไม่รอดนะ Storm ไล่อยู่เฮ้ยแต่มันวิ่งไวว่ะแล้วซิลเลอร์วิ่งออกไปได้ครับ Luna ก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว Luna มันไม่ใช่ carry สายไล่นะมันไม่ได้มี skill ทำให้แบบ แวบได้อะไรเลย Luna เป็น carry สายยืนนิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นฮีโร่หนีเราตีบ้านนะไม่ต้องไล่เยอะนะนี่ครับทีม Radiant ตายสามตัวอยู่ยืนตีบ้านและซิลเลอร์เดินมา Lucent Beam อัด cooldown สองจุดห้า วิ Lucent Beam อัดแล้วได้ตีด้วยสองทีเห็นไหมโคตรเจ็บนะโคตรเจ็บนะตายไปเลย Lucent Beam เหมือน skill burst อะตายโคตรเร็วเพราะเวลามันอยู่คู่กันสองตัวมันจะโดน Moongrave ชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมามันจะโดนแรงผิดปกติมากเลยเวลาโดน Luna ตีแล้วยืนอยู่แค่สองคนนะ barracks เลนกลางละลายไปแล้วเพราะว่า Moongrave ตีชิ่งกระจายใส่บ้านทุกอันนะ และพริบตาเดียวทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ timing มารอบเดียวเล่นกับเพื่อนรอบเดียวเงินนำเป็นหมื่นเลย และ Arteezy ครับได้ Daedalus มาทั้งอันครับ คือ Luna เนี่ยพอเราออกไอเทมตามสูตรคือ Manta บี เค บี แล้วก็แลนแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีไอเทมไหนที่บวก damage จะจะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอฮีโร่ที่มันสายถึกสาย strength ซะหน่อยอย่างเช่น Lifestealer เนี่ย บางทีเราจะตีไม่เข้า เพราะฉะนั้น Daedalus เนี่ยเกิดมาเพื่อตอบโจทย์นั้นนะ ก็คือเรามีของเอาตัวรอดครบแล้วเลือดเราเยอะแล้ว Daedalus เนี่ยมันยัง combo กับ Aghanim Shard ด้วยเพราะว่ามันนับเป็นการโจมตี เพราะฉะนั้น Lucent Beam เนี่ยก็สามารถติด cri ได้เช่นกันนะครับ โอ้โหอย่างโหดเลย Aghanim Shard Luna combo กับ Daedalus เนี่ย และนี่ครับ ได้ barrack กลางปุ๊บก็ยังเล่นรอบคอบอยู่คือถอยมารอ Roshan เกิด ตอนแรกเหมือนจะรอ Roshan แต่ทีม Radiant เปิดตัวให้เห็นเองแบบนี้ก็คงไม่ต้องรอแล้วแหละนะ Winter Wyvern ครับโดนเปิดตายก่อนจากทักซ์และ Lifestealer ครับ แต่ทีม Dire ครับถึงจะมีฮีโร่แค่ สี่ ตัว แต่ตอนนี้เก่งโคตรๆแล้วครับ Luna Arteezy ครับวิ่งไล่มาเลยครับ Storm พุ่งมาหาฮีโร่ต่อ Lifestealer โดนดูด Luna เดินมาครับ Lucent Beam ครับ Lucent Beam ลงพื้นก็ส่งการโจมตีออกไป สอง อันเหมือนกันครับนี่ Lucent Beam Lucent Beam เนี่ยเห็นปะแล้วเดินมาตี Lifestealer แป๊บเดียว Lucent Beam ด้วยตายแล้วชิ่งไปหา Viper ต่อด้วยเมื่อกี้ Storm โดน Necrophos เคียวอัดครับแต่ Luna ยังอยู่ครับ Lucent Beam ไล่มาไล่ยิงไล่ยิง Viper จะไปไหนล่ะ Lucent Beam ตายนะครับ ตายไป สาม ตัวแล้วนะ Luna เปิด Madness เร่งความเร็วไล่ต่อแล้วครับเอาฮีโร่หายไปไหนแล้วล่ะ Necrophos เดินกลับเข้าบ้านไปแล้วครับ Luna บอกได้อย่างนั้นไม่ต้องรอ Roshan แล้ว ตี creep สองที creep ตายหมด วิ่งขึ้นบ้านเลยครับ ตีป้อม tier สามเลนล่างครับปับปับปับมี Techies คอยวางระเบิดช่วยด้วย โอ้โห damage ป้อมได้จาก Techies เพิ่มด้วย ป้อมแตก แล้วดูเลือด barrack ดีๆนะครับ Madness ตีปับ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 ชิงไปชิงมาปุ๊บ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 แตกทั้งบ้านนะครับ แตกทั้งบ้านแน่ๆครับโดน Luna ตีฟรีแบบนี้ครับ Arteezy ครับเดินขึ้นมาข้างบนต่อครับ ตอนแรกเหมือนจะไปเคลียร์ข้างบน แต่คิดอีกทีตรงกลางก็ได้ Lucent Beam Centaur stun มาครับ เอาเอา Keeper of the Light มันหายไปไหนล่ะ Snowball ทัก Snowball ถ่วงเวลา Arteezy บอกกูไม่สน กูตี tier สี่ปั๊บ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 ป้อมจะแตกแล้วเนี่ยฮีโร่โผล่มาหันมาตีฮีโร่ชิงไปชิงมาตายคู่ ทักโดนถ่วงเวลาอยู่นิดหน่อยจาก Winter's Curse Arteezy ยืนตีป้อมจะแตกแล้ว Lucent Beam ทักตาย tier สี่แตกหมดโคตรไว Lifestealer เพิ่งเกิด Viper ยังไม่เกิดเลย Winter Wyvern บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็เลยแข็ง Luna ไว้แป๊บหนึ่ง Arteezy บอกไม่สนจะเอาแรง Madness ตีบ้าน Madness ตีบ้าน Lifestealer ออกมาแบบถ่วงเวลาแบบสิ้นหวัง บ้านแตกไปแล้ว สามสิบ นาทีนะครับ ฟาร์ม ยี่สิบ กว่านาที แล้วก็ ห้า นาทีปิดเกมนะครับ นั่นแหละครับวิธีการเล่น carry นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเกมตัวอย่างเป็นเกมในอุดมคติของตำแหน่ง carry เลยนะครับ ก็คือมันเป็นตำแหน่งที่เราต้องฟาร์มทั้งเกมแบบนั้นแหละ เพื่อเราจะเอาเงินที่เยอะกว่าอย่างเกมนี้เนี่ยคือกราฟนำๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการ kill มาจาก creep ล้วนๆน่ะ แล้วพอถึงจุดถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเราเก่งมากแล้วเรารู้ตัวว่าเราถึงจุด peak แล้วแล้วเราเก่งกว่าเขาอะเราก็รวมตัวกับเพื่อนเพื่อโถมปิดเกมนะครับและเกมนี้คือทำได้เป๊ะๆตามนั้นเลยครับ กับไอ้ Lucent Beam ติด Aghanim Shard ที่ดูแล้วขี้โกงมากคือทุกครั้งที่ Lucent Beam มันติดการโจมตีสองที ซึ่งสามารถติด cri ได้ด้วย แล้วมันชิ่งกระจายทั้งหมดด้วยอะไรเงี้ย ดูดีมากๆครับ ก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะ แต่ข้อแม้สำคัญมากคือต้องฟาร์มให้ไวนะ คือแน่นอน Luna มันเป็นตัวที่ถ้าเงินเงินตกอ่ะก็คือตกไปเลยนะแล้วถ้าเกิดเงินเท่ากันบางทีมันสู้ฮีโร่บางตัวไม่ได้เพราะมันจะตีไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเดินคุยกับ creep อย่างเดียวแบบ Arteezy เกมนี้เนี่ยคือยังไงเงินก็ไวนะแล้วบางเกมถ้าถามว่าโดนบุกป่าตลอดทำยังไงเกมแบบนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็คือมันก็จะแพ้อยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนเราอีกสี่คนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูมาจนจบนะก็หวังว่าจะถูกใจคลิปนี้ทั้งผู้เล่นนะครับจะได้เอาไปเล่นให้ดีขึ้นนะในตำแหน่งตัวฟาร์มแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะแล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ